ไข่ยางมะตูม น้ำปลาโรย บับเข้าให้ บับเข้าให้ อื้อหือ มาแบบฉ่ำๆเลย อื้อหือ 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 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูห่อหมกนั่นเองค่ะเพื่อนๆ กับน้ำพริกน้ำปลานะคะ มาค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ห่อหมกค่ะ กับไข่ต้มยางมะตูม น้ำพริกน้ำปลาจุกๆเลยค่ะ ว้าวว้าวน้ำพริกน้ำปลาทำเองนะคะ ไข่ต้มยางมะตูม ห่อหมกก็มีห่อหมกปลาอินทรี รองผักด้วยกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ห่อหมกอะไรสักอย่างเนี่ย รองผักด้วยโหระพาค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ซื้อมาเองงงเอง นี่นะคะ น้ำพริกน้ำปลา อื้อหือ มันเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เจาะข้างหน้าเลย เจาะข้างหน้ามาเลย อื้อหือ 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 คำโตๆเลยค่ะ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ อื้อหือ อื้อหือ อร่อยมาก ถั่วม่วงค่ะ มาค่ะ มาค่ะ นี่ นี่ อื้อหือ หอมกระเทียม พริก สดๆแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก แตงค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูความน้ำพริกน้ำปลา อื้อหือ จุกๆเลย จุกๆเลย มาเป็นสวน อื้อหือ โรยไปแบบนี้เลย นี่ บับเขาให้ ล้างมือแล้วค่ะ มะเขือลาย ไข่ยางมะตูมนะคะ รอดไหมเนี่ย รอดไหมคำเนี้ย <laughs> ไข่ยางมะตูม น้ำปลาโรย บับเขาให้ บับเขาให้ มาแบบฉ่ำๆ เลย อร่อยมาก มาค่ะ ชอบมากมะเขือลาย อ่อนๆ หวาน กี้ลืมเปิดไมค์นะคะเพื่อนๆขอเทสเสียงอีกรอบนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วก็ลุยกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ มามามา กี้ลืมเปิดไมค์เสียงอาจจะแบบขาดหายไปบ้างเป็นบางช่วงนะคะ ลืมเช็ค นี่นะคะ ห่อหมกโปะข้าวไปแบบนี้ นี่เลย ฟุบ นี่นะคะ มาค่ะ อร่อยมาก เมนู ห่อหมก กับไข่ต้มยางมะตูม กับข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกน้ำปลา กับผักกรอบๆอร่อยมาก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ